ดีอออาอคไ,ไปดีมาเกเกาะกันพี่น้องพาถึงอแงเตรียมครับไม่เท่าป่าซื้เอเนะครับเรียกแล้วหมด ตาแผดเด้พี่นอแสบดีทำกันเลยแสบเอแผบน้ำใครเป็นเอใครเปนน้องพี่ทำกันได้อ๋อแล้วเมร้าพ่บอกยาให้ย้วจะมันกเสื่อมนื้อนอนอยู่คืนเราใหญ่ใหญ่เมันเกาและชิมเลยหายไป

สาี่บ้าีอสที่่นอนที่นอแต่ดบัมาเนอนก็ได้บนั่นเดียวกันนี่แหล่ปลาปูแลกมอนนี่มันจะต้องมีสูตรที่นี่แลกันมันเข้ากข้าแก้านบนี้อ ไม่สิบเยอะไม่ใช่ยานมันมันบ่มีเลยเอาบ่อยากมาตลาดหลายเรือถ yes? ้าปลูอยู่นี่บ่อร้าปลูอันนี้พะผมได้แล้วใช่ไหมได้ ช่วดิช่วยดิหลังใจมาถือหมอนใหน้ห <laughs> มอนนี้หน่วยจะไดมาที่พันห <laughs> มอนเยอะๆเยอะๆเอาจับสะดีจ,จับก้อนให้ทำม,มาซือทมาซื่อ Nè nào chứ. À nào bán lên thế nào. Nè bán lên. em có nào? nào mà. Ừ. <laughs> Sì, phóng sai khẩu vừa huyền Cái nhanh tháng 9 Cái nhanh này Thế nhanh vào Sư xả đi cái nào Sư có khá huyền cái nào Đi xả ยังบ้กานเบิรพี่น้องยังบ่พอพี่น้องจักิ่นซื้อย่งกระดากระโด้ากอระกินเชือนใหม่เลยัใสแต่ว่าตะกี้เดี๋ยทีซื้อจะเถื่อตนทำลั้แรกตอลเคยั้นแรกอ่าาดสมปริกใหม่เห็นะวันซื้อดัดใหญ่พิเศษพี่เสือพี่เสือมีศาสตร์พี่น้องเอ้ยไม่ข่าใจดีขนาด มาเสื้อตุขเกลอนเสียงพี่น้องมางานแฟนไม่ถามมาเส้อ <único Liberty Overwatch> <com> สองสามสีงสความจริงจังของเพื่อนตัวอันนี้ก็ผู้ใจตัวโนรีฮโลโหล

กินให้มันหะมเอีเลยเอาออกแต่ให้มนกระหี่ยวเช้ามันมัักต้มนดี้ีอเไรอนปีืพก็ได้ขายก็นีสสุกแล้วยัเอาสองฟักนี่ไล อเอาไไนอเอาจะไม่ค <ไป S 2> ือคือนี่สเปายังนอ้ยกยัาราะเป๋าใครสอพนกีะ็้ได้เดีันกีบลูกค่ะหกอันสิบพันกัได้หรอใจยังนี่กอ,อันสิบพันก็ได้นะ Hãy subscribe cái kênh Ghiền Mì cái Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ต่อโมปลิงโมปริงไม่ต่างกัาเลยใช่ไหมคะคอนเสิร์ตโมปติ Đây nè Bên chê mày Bên chê Sư nam đường Bài nào Bài Mưa phía nào mưa này ไปเมื่อพี่น้องได้เครื่องของครบเต็มรถเลยพี่น้องเลยครับมาหน,นี้เออัดเป็นเท่าไรพี่น้องจ้าไปซื้ออย่างซือ้อยงเขาซื้ออย่าง